สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้ก็จะนำเหรียญ ชนิดห้าบาท สามเหรียญ สาม พศ เหรียญที่หนึ่งจะเป็นพศหายากผลิตน้อย เหรียญที่สองจะเป็นเหรียญแปลก เหรียญที่สามจะเป็นเหรียญมนุษย์ ทำขึ้น เพื่อที่จะหลอกลวงนักสะสม นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อ เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูล ของทางช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ฝาก ช่องสองช่องที่ ทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญประกาศรับซื้อเหรียญ ก็คือช่องธนพัฒน์ ชาแนล ช่องรุ่งเรือง ชาแนล สองห้าหนึ่งสาม นะครับ ครับก็มาชมนะครับเหรียญแรก นะครับ เหรียญพศหายาก ผลิตน้อย ก็ จะประกาศรับซื้อด้วยนะครับสำหรับเหรียญแรก นะครับ ก็มาชมนะครับ ชมด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น รูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะครับ พระเศียรเล็กเกาเหลี่ยมนะครับด้าน ขอบนะครับฟันเฟืองก็สวย เหรียญนี้ก็ด้านหลังก็จะเป็นวัด ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับเหรียญนี้ก็ นักสะสม หลายๆช่อง แล้วก็ร้าน ดังๆหลายๆร้านประกาศรับซื้อ นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล นะครับก็ประกาศรับซื้อเหมือนกัน นะครับ ใครมี ก็ ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลย ทางช่องสมาคม ชาแนล ไลน์ของช่องนะครับก็ แอดไลน์ศูนย์ แปดสอง หกหกเก้า หนึ่งเจ็ด หกสอง ถ้ามีเหรียญ ชนิดห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ส่งรูปมาประเมินราคา ทางช่องของเรา ยินดีประเมินราคา ให้นะครับ รับซื้อตั้งแต่สามร้อยบาทถึงห้าร้อยบาท ตามสภาพเหรียญนะครับซื้อจริง นะครับ ลองส่งรูปมาประเมินราคานะครับถ้าใครมีนะครับ นี่ก็คือเหรียญที่หนึ่ง นะครับ เหรียญที่สองนะครับ ก็เป็นชนิดห้าบาทเหมือนกัน นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกัน เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลก นะครับ ตรงขอบ ข้างบนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ จะมี สีทองแดง นะครับ กินเข้ามานะครับ เหรียญนี้ไม่ได้ไม่ได้รับซื้อนะครับ เพียงแต่นำมา ให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้รับชมกัน นะครับ ก็เมื่อก่อนนะครับก็มี ทางช่อง ธนพัฒน์ ชาแนลนะครับประกาศรับซื้อ นะครับ ก็มีออเดอร์เข้ามานะครับ มีออเดอร์เข้ามา หาช่องธนพัฒน์ชาแนล นะครับแต่รับจำนวนจำกัด นะครับณปัจจุบันนะครับตอนนี้ ก็ ปิด ออเดอร์ไปแล้วนะครับปิดการรับซื้อไปแล้วนะครับ ก็เลยนำมานะครับทำคลิปรีวิว ให้ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแปลกเท่านั้นเอง นะครับ ไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ ครับต่อไปนะครับเหรียญที่สองเหรียญที่สามนะครับ เหรียญที่สามรุ่นพระเศียรเล็กเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มนุษย์ทำขึ้นนะครับ เหรียญนี้ นะครับเหรียญชนิดห้าบาทปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบ นะครับ เหรียญนี้ก็ทางช่อง สมาคมชาแนล ก็นำมา เป็นข้อมูล ให้กับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้ รับ ข้อมูลกันนะครับ เหรียญนี้ก็ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับเพราะว่าเหรียญมนุษย์ทำขึ้น นะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนี้ นะครับเป็นเหรียญที่มีราคาสูงผลิตน้อย นะครับ ทางช่องสมาคมของเรา นะครับ เมื่อก่อนประกาศรับซื้อ แต่ ปัจจุบัน คิดว่า ถ้า มาประกาศรับซื้อเหรียญ ที่หาไม่ได้ไม่มี ในการหมุนเวียนแล้วนี่ มันก็จะเป็นการดราม่ากันนะครับ ก็เลยไม่ประกาศรับซื้อก็นำเหรียญที่มนุษย์ทำขึ้นให้เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ มา นำนำมาให้ เพื่อนๆได้รับชมกันเพื่อจะไม่ได้โดนหลอกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์นะครับจากการชมคลิปของช่องสมาคม ชาแนล สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ